ครับ สวัสดีครับ ชาวยูทูบทั่วประเทศทั่วโลกครับ ตอนนี้ก็ โจ้ห้าหลากำลัง จะปิดแม็กนะครับ เป็นงาน เหมานะครับ ตรงนี้ที่ประมาณ หนึ่งไร่ครับ ประมาณหนึ่งไร่กำลังจะถมบริเวณนี้ วันนี้ว่าจะ ให้จบให้ เตรียมการให้เสร็จนะครับ ผมอยู่ ให้พี่หมีนะครับ จะทำหมู่บ้านจัดสรรนะครับ ประมาณ หกหลังครับ จะทำหกหลัง ใครสนใจติดต่อได้ครับเนี่ย อยู่ถนน เหล่านานีมันจาเนาะถนนเหล่านานีมันจาใกล้ๆกับหน้าอบตนะครับ ใกล้ๆหน้าอบต มาถมที่นี่ให้ อย่างสวยงามครับว่าจะให้เสร็จ ก่อน ปีใหม่เนาะปิดแม็กโอ้ตอนนี้ตอนเช้า ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับ หจกนามศรีรุ่งเรืองครับ โอ้ย ไม่รู้ใครว่า มาดำเมื่อวานนี้โจ้ห้าหลาอยู่ตรงโน้น มาดำติดชิดเลยครับ โอ้ย เดี๋ยว สิเดให้ถึก โตไอ้ไดเนาะ เมื่อวานรถไถเก็บงานเก็บรายละเอียดอยู่ สิบเจ็ดไร่อยู่เจริญนะ พอดีมาทางนี้บอกดำดินรอดำติดชิดเลย เอ๊ะไม่รู้ คันไหน เดี๋ยวจะได้ไป ถามลูกน้องนี่ ถ้าไม่อยู่นี่ สั่งงานไปแล้วไม่ได้ดังใจเลย เออ เดี๋ยวถ้าเสร็จจะมาถ่าย รายละเอียดให้ดูครับ ตอนนี้เสร็จครับ ไร่เดียวครับลดหลุมเลยครับ ไร่จวดจัดครับ มีระดับ มีระดับยิงไว้เรียบร้อยแล้วครับ ยิงไว้ประมาณ ห้าสิบเซน หกสิบเซน แล้วแต่ที่สูงที่ต่ำครับ ประมาณนี้ครับ ตอนนี้หลุมให้เสร็จเลยครับเนี่ย ทำระดับไว้เรียบร้อย ผู้ช่วยโอดส่องกล้องไว้เรียบร้อยแล้วครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับหจกนามศรีรุ่งเรืองครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับ เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม สี่ ศูนย์ สาม ห้า เจ็ด เจ็ด นะครับ สวัสดีครับผม